สวัสดีค่ะ ฝึกปลูกหัดทำไปกับ Nan's Diary ค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงผักที่แนนจะทำขึ้นมาใหม่นะคะ แบบเพอร์มาคัลเจอร์ค่ะ ก็คือแนนทำแบบง่ายๆมากๆเลยค่ะ ใช้กระเบื้อง เป็นกระเบื้องเก่าที่ไม่ใช้แล้วนะคะนำมากั้นเอาไว้ เวลาทำแบบเพอร์มาคัลเจอร์ควรที่จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 30 เซนขึ้นไปนะคะ แต่นี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 2 ฟุตได้นะคะ 60 เซนเนาะโดยประมาณนะคะ นี่นะคะแนนก็นำกิ่งไม้แล้วก็ใบไม้บางส่วนนะคะ ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวแนนจะนำใบไม้แถวๆโน้นนะคะ มากองใส่นี่แล้วก็เก็บใบไม้กิ่งไม้บริเวณบ้านนะคะ มากองใส่นี่เพื่อที่จะมาเป็นปุ๋ยในอนาคตนะคะ ตอนนี้แปลงผักก็ เริ่มสูงขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าด้านล่างเป็นกิ่งไม้นะคะ แล้วก็มี เป็นใบไม้ที่ทับถมเอาไว้ด้านบนนะคะ แล้วนี่ก็เป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่แนนพงไปเจอมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเป็นไม้ไผ่เป็นหลักไม้เลื้อยเนาะ พวกค้างบวบค้างถั่วอะไรพวกเนี้ย ก็นำมาทับกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้คือมันก็ยังไม่เต็มเนาะ แต่ว่ากิ่งไม้ของแนนเนี่ยหมดแล้วนะคะ แนนก็เลยจะเอาใบไม้ทับถมไปอีกนะคะ เนื่องจากกิ่งไม้ที่บ้านของแนนน่ะน้อยนิดเหลือเกินค่ะ มันจะมีกิ่งใหญ่อยู่ไม่กี่กิ่งนะคะ แล้วนอกนั้นก็เป็นกิ่งเล็กกิ่งน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบไม้ซะส่วนใหญ่ในการทำแปลงผักแบบเพอร์มาคัลเจอร์ครั้งนี้ค่ะ และเนื่องจากเวลาที่ทำสวนที่บ้านแนนก็มีเวลาทำสวนอยู่ที่ประมาณวันละ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แนนก็เลยใช้ เวลาในการทำแปลงนี้ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เลยนะคะ กว่าจะทำแปลงนี้เสร็จ ค่อยๆเก็บใบไม้มาทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะคะ กองปุ๋ยนี้หมักเอาไว้ประมาณ 2 เดือนแล้ว วันนี้ก็ได้เวลาที่จะนำไปวางไว้เป็น top บนของแปลงเพอร์มาคัลเจอร์ที่แนนทำไว้นะคะ ตอนนี้แนนก็ได้นำดินนะคะที่เก็บมาจากกองปุ๋ยเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นดินหมักใบไม้เนาะมาเท top ไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาฟางนะคะ มาคลุมเอาไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้หน้าดินแห้งค่ะ วันนี้แนนก็นำปูนขาวมาโรยตรงแปลงที่เราทำไว้นะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อแล้วก็ตากแดดเอาไว้สัก 2-3 วัน แต่ว่าตรงที่แนน ใช้ฟางข้าวคลุมไว้เนี่ย วันนี้กะว่าจะปลูกมะเขือไปก่อนนะคะ หลังจากทำแปลงเพอร์มาคัลเจอร์ไว้ 1 เดือนแนนก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย นอกเสียจากว่าจะนำแบบพวกเศษอาหารนะคะ ไปเหวี่ยงๆไปไว้บ้างบางครั้งเนาะ ตอนนี้ก็จะมีหญ้าขึ้นนะคะ เราก็จะมาถอนหญ้าแล้วก็เตรียมปลูกแบบจริงจังแล้วค่ะ แต่จริงๆแล้วแปลงแบบเพอร์มาคัลเจอร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใส่ดิน top เอาไว้ด้านบนแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะปลูกผักต่างๆที่เราต้องการได้เลยนะคะ แต่อันนี้คือแนนไม่มีเวลาเนาะ ก็อาศัยแบบทำวันละนิดวันละหน่อยแล้วงานก็เยอะเหลือเกินในช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ แล้วก็แปลงผักเพอร์มาคัลเจอร์ที่แนนทำเอาไว้ตอนนี้เนี่ย ด้านล่างเนี่ยเขาก็เป็นการย่อยสลายของใบไม้นะคะ ย่อยออกไปเยอะแล้ว แล้วแปลงเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ วันนี้แนนก็จะนำต้น เป็น Italian basil นะคะ หรือว่าเป็นโหระพาฝรั่งนะคะ มาปลูก แอบปลื้มปิ่มกับแปลงผักแปลงนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าดินดีมากเลย ผ่านไปแค่เดือนเศษๆเองนะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่เราหมักเอาไว้นะคะ พวกใบไม้อย่างเงี้ย มันก็ย่อยสลายแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ แนนก็จะทยอยปลูกผักไปเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยววันหลังเนี่ย เดี๋ยวแนนจะมาอัปเดตแปลงผักแปลงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ให้แนนด้วยนะคะ